จ้า กินหมากม่วงยายแวว นี่หมากม่วงเบาเด้อพี่น้อง ต้นอยู่บ้านยายแววนี่แหละ บ่ค่อยดกปานใด แต่ก็พอได้กินอยู่ นี่ก็จะเป็นเขียวเสวยจ้ะ เปรี้ยวมากนะคะ ลูกเล็กๆ อย่างเงี้ย มื้อนี้ยายแววเฮ็ดน้ำปลาหวานเองจ้ะ ผัดบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น้ำปลาหวานสูตรยายแววนี่จ้ะ ถ้าเก็บใส่ตู้เย็นได้เป็นปี 2 ปีจ้ะ เฮ็ดแบบว่ากินกับส้มก็ได้ กับสะเดาน้ำปลาหวาน ปลาดุกย่างจั่งซี้ก็ได้จ้ะ มาจ้า กินส้มนำกัน คิดอยากนะมื้อนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินส้มนำกันกับยายแวว มะม่วง คิดอยากส้มมื้อนี้ มื้อใดก็ยาก ที่ว่ายายแววว่ามื้อใดก็ยาก <laughs> เตรียมงานจ้ะ เตรียมงานบวชหลานชาย บวชครูเฟรม ยายแววเคยลงคลิปสูตรน้ำปลาหวานนะ แต่โดนเนาะ สูตรยายแววแซ่บแน่นอน บวชครูเฟรมจ้ะ สิบวชวันที่ 2 นะพี่น้อง เริ่มเตรียมของแล้ว เตรียมของได้ประมาณ 80% ละ ก็เฮ็ดแบบง่ายๆ พี่น้อง บวชมื้อเดียว มะม่วงเบา มะม่วงเบานี่เพิ่นสิมีกลิ่นเฉพาะของเพิ่นเนาะ มันสิหอมคือมะม่วงโบราณสมัยก่อนน่ะ แซ่บไปคนละอย่าง ใส่กุ้งแห้ง ใส่หอมเจียว ใส่ปลาแห้ง รับรองอร่อย เข้มข้นมาก เว้าเรื่องบวชครูเฟรมอีกแล้วพี่น้อง บวชมื้อเดียวนี่หมายถึงโกนหัว พระนาคยามมื้อเช้าเนาะ พระนาคยามมื้อเช้า ตอนบ่ายบวชเป๊กเป็นพระเลย แซ่บ มื้อนี้ลูกไผ่อยู่บ้าน ส่วนกินเขาบ่อยาก เฮ็ดงาน ทวดก็จักว่าไปเล่นไส กินคนเดียวเลยเนาะ ส้ม มาเด้อจ้า แซ่บ แบบนี้แบบหนา ทั้งหนาทั้งบาง หอมอีหลี คันมักพริกสดก็ซอยพริกสดใส่ได้ น้ำปลาหวานยายแวว มะม่วงเขียวเสวยปีนี้ดกพี่น้อง นึกว่าสิบ่ได้กิน เห็นดอกมันแห้งๆ ได้กินอยู่ ปีที่แล้วนี่บ่ได้กินเลย เป็นแค่ต้นเดียว หล่นอยู่หมด พายุมา แซ่บมาก เมื่อก่อนยายแววถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้ว กำลังสิมานั่งกิน กำลังกินได้ บ่ทันได้กินเทื่อ กำลังนั่งสวัสดีค่ะ มีแขกมาบ้านเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ เอาลงก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่พอสิลงเนาะ บ่กี่นาทีก็โฆษณาบ่เข้า 3-4 นาทีเฮ็ดกิน ชาวบ้านมาหาพ่อหลวง ก็มาอยู่มาเว้าจนโดนเนาะ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง มื้อนี้ยายแววกินในบ้าน มันร้อนข้างนอก เขียวเสวยน้อยนี่ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บอยู่ แต่ยายแววว่าอันนี้แซ่บกว่า ขอน้องไอจีเด้อนี่ กินเป็นตาแซ่บ ส้ม ยำสั่นกวมๆ น้ำปลาหวานยายแววนี่คุยแล้วติดเด้อ คุยเถอะ มื้อนี้เคี่ยวน้ำตาล 2 กิโล เฮ็ดน้ำปลาหวานไว้ หน้ามะม่วงแล้วเด็กน้อยมักกิน ซื้อเข้ามานิดเดียวก็บ่แซ่บนำ เคี่ยวแม่เฮ็ด เคี่ยวน้ำตาลให้ได้จ้ะ เคี่ยวน้ำตาลเอาจนเป็นฟองใหญ่ๆ อะ ยายแววเคยลงคลิปอยู่ เคี่ยวให้มันเหนียวคือเฮาเฮ็ดไข่ลูกเขยน่ะ เคี่ยวสิมันจะติดไข่ คันเฮ็ดไข่ลูกเขย เคี่ยวน้ำตาลแล้วแล้วก็ละลายกะปิใส่จ้ะ เคี่ยวน้ำตาลได้ที่แล้วละลายกะปิใส่ ใส่ชูรส ใส่ชูรสนำค่อยแซ่บ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เนาะ ผู้ใดมักก็ใส่ ใส่พริกป่น บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดจ้ะ น้ำปลาหวาน แล้วก็เจียวหอมแดงใส่ ตำปลาย่างใส่ ใส่กุ้ง กินกับสะเดาก็แซ่บ กินกับมะม่วงก็แซ่บเนาะ ข้นมาก เครื่องแน่นๆ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย